ให้นับแถวคอลัมน์ที่เราคุมนะคะ ก็คืออันนี้แถว 1 2 3 อันนี้ก็คือใส่เลข 3เครื่องมือใน Google Sheet อ่ะมันสามารถเอาไปต่อยอดกับการทำงานของพนักงานแต่ละคนได้ สมมติเราต้องการชีตนี้ข้อมูลจากชีตนี้ แล้วก็ให้เราคุมได้เลยเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ว่าแบบอันนี้ชีตอะไรก็ C ถึง E โอเคค่ะ มีใครกรอกไม่ทันไหมคะ โอเค ให้เราคุมทั้งหมดนะคะ คุมอ่ะค่ะ คุมค่ะ
การทำงานปัจจุบันนี้ใช้ Excel อยู่แล้วนะครับได้รู้สูตรเพิ่มเติมก็อาจจะทำให้ ทำงานได้ง่ายขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้น
ตรงเนี้ยเราจะให้มันอยู่แกนไหนแบบ 90 องศา
ถ้าเราก็เอาเบอร์เนี้ยมาใส่ตรงนี้แล้วเราก็ลากอันบนลงมา
ก็อยากให้ พนักงานได้ความรู้ในส่วนที่มาสอน Google Sheet อันเนี้ยเอาไปปรับใช้ในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Minsen Machinery Improving People's Lives.